สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องเจอูพาเฮงทุกทุกท่านค่ะ มาพ้อกันยามมื้อแลงค่ะพ้อกันคือเก่ามื้อนี้ก็มาตามแนวทางของพ่อเรืองเนาะพ่อเรืองภูมิกกโพยังจำกันได้ป่ะค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะมื้อนี้โค้งสุดท้าย เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักแล้วว่าสั่นเพิ่นโทรไปหาทีมงานเพิ่นพุ่นละเนาะทั้งหัวหน้าทีมงานเพิ่นว่าฟ้าวเข้ามาเด้อว่าสั่นฝันดีคักแล้วปู่ย่ามาเขียนให้แล้วว่าสั่น เพิ่นว่า เจอูกับฟ้าวตะเหลือกตะล้านมานี่แหละค่ะมาเพราะว่า ใจบุญเพิ่นโทรไปว่าพ่อเรืองฝันแล้วมาเด้อมาเด้อว่าสั่น เจอูก็เลยมา นี่มาแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่อยู่เนาะ เพิ่นไปใส่ อ๋อได้ยินว่าเพิ่นไปงานขาวดำว่าซั่นค่ะไปงานขาวดำพอดี จังว่าเมื่อที่เพิ่นเอิ้นเพิ่นนัดกับพอดีมันมีงานสิพอดีเนาะเอาถ้าเพิ่นจากบึดเนาะค่ะ รอสักประเดี๋ยวเพราะว่ากำลังมาว่าซั่นค่ะ ว่าตะปูกับยามาเขียนให้ยามใดผู้ใดมาเขียนก็ได้คือเก่าเนาะค่ะ เที่ยวงวดก้อนผุ่นกับปูโอ้ยามาเขียนใส่ดินให้ก็ห้าหกแปดเนาะ เข้าสามตัวโตด งวดก่อนพูนกับปูมาเขียนให้ท่านปูมาเขียนให้เป็นสองตัวสู้เที่ยวสองตัวล่างเนาะค่ะ ยาเพิ่นเป็นตัวเทิงว่าซั่นค่ะ เอาถาพอเรื่องจักหน่อยก่อนว่า เพิ่นสิฝันว่าจังใดเนาะเพิ่นคือเอิ้นคักเอิ้นแน่เอิ้นแต่มื้อเช้าล่ะแต่ว่า ทางทีมงานก็บ่ว่างเนาะค่ะพอดีว่างยามมื้อแลงพอดี
มามานี่ตาเรื่องมา
เอาตัว
เออ พร้อมแล้วไป
พร้อมตัวบ่นี่ยังไง
เออ ตั้งแต่เอาบัดนี้ถามดูดิเนาะ
เออ
ตั้งแต่ต่องวดมานี่ ฮอดมื้อนี่นี่ มีฝันใดที่ เฮาสิมั่นใจว่าเลขงวดนี้เฮาสิเข้าแล้วสิเด้ความหมาย
ฝันมือว่าน
ฝันเมื่อวานนี่
อืม
ฝันต่อจากตั้งแต่เฮามาสัมภาษณ์กันอยู่นี่สามฝันแล้วนี่แม่นบ่
แม่นฝัน
สามฝัน
ฝันเดียว
ฮะ
ซ้ำฝันเดียวมีแต่ไปเมืองนอก
แน่ ว่า
นะ
ฝันเดียวจังไดฝันเกียบสลบ
ก็ยังว่าสามสี่เที่ยก็มีแต่ไปนอกไปหน้า
อืม โอ้มันเป็นฝันคือกัน
ฝันคือกันหมด
อืม
งวดก่อนหันฝันว่าอันไปนอกปูไม่เขียนให้นี่นะฮัดโทแม่นบ่
อืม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 เออเออเออ
ศูนย์หนึ่งสามแม่นบ่ ฮัดโทมาเมืองไทย
อืม
มันก็ออกสามหนึ่งหนึ่งสาม
โอ้
งวดนี้ ก็ไปแล้วก็มา
อืม
ไปมาไปมาอยู่นี่ไปเมืองนอก
ไปแต่นอกอยู่นี่
แม่น
ให้ว่าบ่เปลียงค่าเครื่องบินวิทนายบ่เนาะในฝัน
จักเดี๋ยวมือว่าที่ออกอัน เบอร์พาสปอร์ต สามสามหก
เบอร์พาสปอร์ตเฮาก็ลงไปแล้ว
เออลงไปแล้วบัดนี้เมื่อคืนว่านนี่ฝันฝันไปเมืองนอกคือเก่า
อืม ไปอีกแล้วเมืองนอก
ไปอีกแล้วไปกับ
ให้ว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยให้ว่าฝันบ่ได้ไปไสไปแต่เมืองนอกไปประเทศใดบัดเอาลองว่าดู
ห้วย ไปแต่เมืองนอก ไปคือยังไปไต้หวันเนี่ย
ไปไต้หวัน
อืม
รหัสไต้หวันนำเด้อ
นี่ล่ะคือศูนย์หนึ่งสามนี่ล่ะ
บ่รหัสไต้หวันก็ศูนย์หนึ่งสามอีกบ่เดี๋ยวนี้
อืม แม่นโทรออกศูนย์หนึ่งสามหกหก
โอ้
เดี๋ยวก็โทรเบอร์ไทยรถ
อืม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 
บัดนี้ก็ห้วยสิโทรเมียบ้านเฮ็ดจังไหนน้อว่าซั่น
อืม
มีนั่นนะว่านั่นไปซื้อการ์ดนั่นว่าซั่น
อืม
เขามาบอกซื้อการ์ดมาจุนเขาการ์ดของเขาบ่คือบ้านเฮาไปเติมน้ำร้านน้ำมัน
โอ้โอ้หมายถึงว่าโทรโดยการบ้านเขาน่ะ
แม่นเฮาไปซื้อการ์ดมาจุนเขาเบอร์เฮา
อืม บ่
เออไปซื้อการ์ดไปโทรว่าซั่น
อืม
ว่าน่ะ
อืม
จักแม่นปู่หรือแม่นไผบุหรือสิแม่นปู่
อืม
เอาไปซื้อมันแพงบ่หรอบ่แพงหรอกไปซื้อเดี๋ยวเบิ่งราคามันอยู่หั่นเขาเขียนไว้แล้วว่าซั่น
อืม โอ้ราคาน่ะ
เออ
เขาเขียนไว้จักบาทบัด
เขาเขียนไว้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
อืม
เนี่ยมันก็เข้าห้าศูนย์เจ้าแล้วตัวหั่น
ก็นั่นล่ะร้อยห้าสิบว่าซั่นอันการ์ดโทษน่ะร้อยห้าสิบแต่มึงโทรรหัสเก่าเลยว่าซั่นโทรรหัสเก่าเลยว่าซั่น
อืม อืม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 
รหัสเก่า
ก็แสดงว่าปู่ท่านว่าซั่นบ่ฮู้จักรหัสเก่า
โทรรหัสเก่า
เออศูนย์หนึ่งสาม
โอ้บ่แม่นเขาจะ
แสดงว่าปู่มาบอกตั้งงวดก่อนบอกโทษอันนี้มันก็ออกสามหนึ่ง
มา มันแม่นบ่ล่ะบ่อนเพิ่นบอกว่าเลขสิออกตัวเก่าบ่เนาะพอเอ้ย
จักแล้วบ่แล้วตัวตัวเก้านี่เว้าซื่อๆ
อืม
ตัวนั้นมีตัวเลขนี่ตัวการ์ดเขียนใส่หลังการ์ดไว้เลย
บ่ เขียนใส่หั่นเลยร้อยห้าสิบเลยติ
แม่นเห็นตัวหนังสือเลยหนึ่งห้าศูนย์เลย
อืม
มึงไป
จึงเครื่องได้บ่
อ่า
ท่านกินข้าวอิ่มไปแล้วฟ้าวมานี่
มันเขียน
โอ้มัน
<laughs>
<laughs> เออเอาบ่แม่นหยังดอก
ครับ
ประหยัดได้
เออ
เออติดต่างประหยัดได้เออเอา
บ่อนเพิ่นมักน้อยบ่
ว่ามาเขียนแม่เลขเลขอะไรเนี่ยบะคลิปนี้เนี่ยเฮาสิเน้นย้ำตัวใดจังใดนะเพราะ
คลิปนี้ย้ำย้ำก็คือย้ำหนึ่งห้าศูนย์โนด
เพราะว่าคันเลขหลายตัวนี่บ่จักคำสิดังบ่จักคำสิซื้อผู้ซื้อก็ได้เนาะ
แมนแมน แมน ตัวเดียวรถให้ว่าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับอันสามหกหมายเลขพาสปอร์ตเท่านั้น
อ่ะอันซุ่มโอ้เออเอาเอาเขียนมาดูเอาอันเก่ามาดูเดี๋ยวโชว์โชว์อันเก่าแล้วมาโชว์อันแท้บัดนี้มาโชว์อันล่าสุด
บัดนี้ เออ บัดนี้ คืองวดก่อนมันศูนย์หนึ่งสามมันออกสามหนึ่งงวดนี้เฮาก็ต้องไปกลับว่าหาหนึ่งหนึ่งห้าแม่นว่ามันหนึ่งร้อยห้าสิบเด้
อืม เออแม่นแม่นแม่น
เออ
เขียนไม้ล่าสุดก่อนนะ
แม่น
เออ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ซั่นตั่ว
กะศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งตัว
อืม
เออมันก็เท่านั้น
ร้อยห้าสิบเนี่ย
อืม
งวดก่อนก็เห็นบ่ศูนย์หนึ่งสามน่ะ
อืม
แต่ว่าเข้ากันกับที่ว่าจำบ่ได้แล้ว
แม่นศูนย์ห้าน่ะ
ไปอีกอันหนึงเด้อ
งวดก้อนน่ะ
อันเดียว
เข้ากันเป๊ะ
เมียนเดียวบ่บ่ล่ะเนาะเลขแต่เรื่องเลขพาสปงสปอร์ต
เข้ากันเป๊ะ
ก็นั่นล่ะเลขพาสปอร์ตสามสามหก
นี่ บ่
เออ
อืม
เอาเอาโซ่นี่จังก่อน
มีใบเดียว แล้วเรื่องรับฝันยำเขาก็ได้เขียนแบบนั้นเด้
อืมเอา อันนี้เลขพอเรื่องให้ตองวดเด้นี่แม่นบ่
อืม
เอาเขียนอันนั้นมาเพิ่มมานี่นี่ เขียนใน เลขนี่เพิ่นสิฟันมือนี่ล่ะสิสิฟันตัวใดแน่ก็เอาเรา
โค้งสุดท้ายพ่อเรื่องเลยเนาะ
นะ
สิฟันตัวใดแน่ก็
พันหนึ่งหาศูนย์ตัวเดียว
หนึ่งห้าศูนย์ตัวเดียว
หนึ่งห้า
กลับกลับให้เพื่อนพร้อมศูนย์ห้าศูนย์
อืมหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
เออหนึ่งห้าหนึ่ง
อืม
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เอาอยู่บ่ท่านบ่เอากับหก
ที่เอาอยู่ว่าเจ้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์บ่เอาเนาะ
เป็นหนึ่งห้าศูนย์นะ
บ่บ่เอาดอกมันจะแม่นมันบ่ออกซะ
เป็นจังไหนออก
ออกมา
เงียบสู้อยู่วางไหนวะ ออกศูนย์หนึ่ง
จะแม่นมันบ่ออกคักแน่
มันก็ว่าหลายตัวเลยเรียกตัวเดียวหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเนาะ
ให้ตัดเอาให้นานหน่อยเนาะ
เออเออให้เขาเจ้าสาวเอาซะเออให้เขาเจ้า
เออให้เพื่อนตัดเอา
เน้นหนึ่งห้าศูนย์บ่แต่เรื่อง
นั่นน่ะ
แมน กับอันสามหกกันเขียนไว้นะ
เครื่องสีโลดเน้นๆเนาะ
อืม
เออ
กับสามหก
สามสามหกหรือสามหก
ก็เขียนสามสามหกไปรถ
สามหกกันละสามหกเลย
เออสามหกรถก็
อืม
สามหกน่ะ
สาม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 หกนี่แหละเขียนนั่นสามสามหก
มีสิทธิ์แต่เด้อเบิ่นก็ได้เพราะว่ามันเป็นวันอังคาร
อืม
เออก็แล้วแต่
เออนั่นน่ะเอาบัดนี้เขียนสองตัวซับให้เรานี่
ท่านผู้ชม
เลขไฟรถด้วย
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าต่อก้นนั่นน่ะ
เออ
ตอนนั้นตัว
อันน่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก็แล้วแต่
อืมให้ให้ว่ามั่นใจหลายๆฝันนี่คือมั่นใจฝันหนึ่งห้าศูนย์นี่มันบ่
มาให้เพิ่นฟัง
แม่นหนึ่งห้าศูนย์ของมาเขียนเพื่อเว้ยเนาะใส่การ์ดไว้
โอ้
สีแดงกับสีน้ำเงินแต่เรื่อง
ฮะ ออกเป็น
อยู่หลัง
บนแดงนี่เป็น
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
เป็นคือยังสี
อืม
ไม่เก็บตาไปไม่ไร
หนึ่งห้าห้าหนึ่งเท่านั้นล่ะ
สีอันขาวๆนี่ล่ะ
บ่อ๋อว่ามันสีน้ำเงิน
อืม
บ่แม่นผู้เพิ่นเอ่อนั่นก็นั่นอยู่นี่ดิ
บ่
ผู้เพิ่น
ปึก
คือ พูดว่าว่าสัน บ่เพิ่นเพิ่นเอาตรงๆเลยแต่เรื่อง
บ่แม่นปึกดอกเพิ่นบ่เข้าใจนะ
อืม
อืมเพิ่นบ่ค่อยเข้าใจบ่แม่นเพิ่นปึกเอ้านี่ของแท้อยู่นี่บัดนี้เอ้าโชว์
เอาลงซะอัน อืม เดี๋ยวเบิ่งตรวจเบิ่งก่อน
เน้นสามตัวแดงจึงคืน
อืมตรวจดู
ที่เม่นปูนะแต่เรื่องเนาะ
เออ
ถูกว่า
มาเขียน
ถือ
เอาซ้ำนี่ล่ะ
หาหนึ่งหนึ่งหาเออเอาเท่านี้ล่ะ
อืม เนี่ยนี่ตัวนี่
อืมห้าศูนย์หกเก้า
คันคันวนอยู่กับทะเบียนรถถูกดีแต่นี่ทะเบียนรถนี่
แม่นรถคันออกดี
อืม
นี่ล่ะ ถ้า มักศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็จับเอาเด้อพี่น้องอัน เอฟ ซี เอ้ย
อืม
เพราะว่าเนี่ย เพิ่นให้ก็คือหนึ่งห้าศูนย์ตัวเมืองเกิ้ง
อืม
นี่นี่รุ่นนี้ล่ะตัวเขียน
โอ
แดงบ่แต่เรื่อง
้
บ่มันออกเป็นสี สีขาวๆมนๆ
อืม
เพราะมันเป็นการเติมเงินเนาะ
เออเพราะว่ามันเขียนเขียนใส่ปี้กระดาษมันติดไว้หลังอัน
อืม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 
หลังการ์ดโทรศัพท์แหม
เขียนราคาน่ะติ
เออ
คือจังเขาเจ้าบอกราคาทั่วไปเนี่ยติ
แมน
อ๋อ วันนี้ก็ให้มันเข้าตัวออกมาก็ให้ประกาศว่าหนึ่งห้าศูนย์ตะเลืองถูกว่าซั่น
อืม
เอาแต่หาศูนย์ศูนย์หาก็พอแล้วล่ะ
เอาครึ่งกับบางหนึ่งโหลดสามหนึ่งแล้วเนาะ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งนี่มีโอกาสได้ซ้ำกัน
เออ
งามงาม
เออ
งวดที่งามอยู่เลขน่ะ
เออ
เพราะว่าข่อยตามมาหลายงวดแล้วอันห้าหนึ่งกับห้าศูนย์นี่บ่ถูกจักเที่ย
ออกงวดนี้ล่ะ
ออกงวดนี้เนาะ
แมน
มันมันบ่หลุดดอก มันก็สิมัน
บ่หลุดบ่หลุด
ต้องตามมันทันน่ะนะ
งาม
เนาะ
นี่ล่ะเลข
ตามมาหลายงวด
คือตัวนี้ล่ะโอ้ยกับ
ไปเรื่องไปซื้อไว้
มื้อนั้น
ลอตเตอรี่
ขอปู่กับย่าอยู่นี่ล่ะว่าอันเลขมันสินั่นอะไรกับเว้าไป ตั้งแต่
อืม
ไปเมืองนอกอีกคือเก่า
อืม
อ่า
มือที่บุญพระด้วยมาสัมผัสบอกว่าให้บอกย่าน่ะบอก
อืม
เออ
อืม
พอดีไปกับฝันแล้วกับ ไปเมืองนอกคือเก่ามา
อืม
แปลกอยู่ดิฝันสี่หางวดเนี่ยกันมีแต่ไปเมืองนอก
อืม ฝันสี่หาคืนซิดอก
เออ
อืม
ที่หาเสื้อ
สี่หางวดจังได ความหมายนี่ แต่เก่าเคยฝันจังซี่เลขมันเข้ามันก็สิเข้าคือเก่าหั่นล่ะ เที่ยวเที่ยวตะกี้ก็ฝันว่าไปนอกมันก็ออกเลขพาสปอร์ตบ่ล่ะ
เรียกพันปอดสามหก
อืม นั่นนี่บัดนี้มันก็มีนัยยะอยู่ในมันนี่ล่ะในฝันนี่ล่ะ
เออ อาจสิบตัวนึงเป็นล่างตัวนึงเป็นบน
อืม
สามหกนี่อาจจะเป็นล่างสามหกหกสามแม่นบ่ล่ะ
อืม เออประกาศมาว่าสามหกล่างหนึ่งห้าศูนย์บนว่าสันติมีหม่องอยู่บ่ตะเลี่ยง
เออ อยู่หน้าคือเก่านะ
อืม
<laughs> นี่นะเรียกไง เอฟ ซี ไปหาซื้อเอารถ
อืมเอาเอา
เรียกตัวนี้
จังแล้วฟังแล้ว
ท่านใกล้มือมาท่าน ปูมากับยามาเขียนให้ไว้จังว่ากันไหม
ค่อยว่ากันใหม่เนาะ
มืออื่นมือหื้อนี่
มื้ออื่นวันพระบ่
มันมัน มืออื่นมือสุดท้ายเด้
มื้ออื่นวันพระ
ก็ซื้อท้ายเนี่ย
มือฮื้อนี่เลขออกนะ
เออ
ออกวันอังคารเลย
สิมีคืนมื้ออื่นอีกอยู่
เนาะ เอาก็เอาซ้ำนี่ตัวว่าเพื่อนตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้ชัดเจนแล้วเนาะ
ชัดเจนนะ
เอาเอาโอเคโอเค
มันใจหนึ่งห้าศูนย์
มั่นใจหนึ่งห้าศูนย์เนาะ
แม่นกับเลขพาสปอร์ตเสื้อรถสามหกเท่านั้นเลขบ่หลายตัวหรอก
เอาโอ โอ้ เอาโอ อืมก็ซ้ำนี่เลขสองหางน่ะ
อ่า
แม่นวะ
แม่น
ถือกระถือบ่ถือก็แล้วไปหั่นตัว
ก็นั่นแหละ
เอาซ้ำนี่แหละครับผมเอากิน
นี่อะไร ฝันในถึงสี่เลย
อืม ฝันจังไดเฮาก็วางซั่นน่ะเอา
เออบ่แม่นเลขเฮ็ดเลขอันนั้นคือให้เจ้าเนาะ
อืม
เฮาเพิ่นเป็นเลขฝัน
มันเป็นไปได้
เออ
ใครเปียงบ่ออกศูนย์ห้าศูนย์พร้อม
อ่า ห่วย
เลขวันเพราะว่าข่อยฝันแปลกๆอยู่นะ เอาเอาจังซั่นเนาะตะเรื่องเนาะเอาขอบคุณตะเรื่องหลายๆครับ
อืม ครับขอบคุณครับ